ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยากได้ น้องกบแล้วนะฮะ <laughs> แต่ว่าต้องรออีกสักพักหนึ่งต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองส่องน้องกบกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า quest ต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาแปลให้ฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวคนอื่นๆเลยขอไปดูก่อนนะครับว่า วันนี้มีอะไรให้เล่น เฮ้ยวันนี้มีรอบเดียวเหรอ อ่ะสมมุติลองใช้ skill สอง skill สองจะเป็น skill ปาเขาเรียกว่าอะไรนะวางระเบิดใช่ป่ะ อ้าว อ่าระเบิดบนหัวมันจะเขียนไว้ มีอยู่สามลูกแล้วก็ระเบิดไปหนึ่งลูกแล้ว วางระเบิดเรื่อยๆถ้าระเบิด ถ้าพออีก turn อีกฝ่ายเข้ามาปุ๊บแล้วถึง turn มันก็จะระเบิดเรื่อยๆเห็นปะ ระเบิดมันจะแทรก turn เข้าไป นี่ เพราะว่ามันจะสุ่มวางระเบิดกับอีกฝ่าย ยิ่งระเบิดมีเยอะเนี่ยอีกฝ่ายก็จะยิ่งโดนบ่อยๆ นี่วางแต่ skill สองนะ อ้าวได้น้องเมงกลับมาเหรอ จึ๊บอันนี้ร่างไหน ร่างแรกปะร่างแรกใช่ปะ ไม่ตีแล้วกัน ปึ๊บ ผมจะเอามาลงกับระเบิดหมดเลย อ่ามีระเบิดแล้ว สามลูกนะครับ ตอนนี้ ตอนอีกฝ่ายถึง turn ป่ะหรือว่าจบ turn เดี๋ยวรอดูนะครับว่าลูกไหนนี่มีการแบบ แทรก turn เข้ามาปาระเบิดด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ระเบิดไปแล้ว ระเบิดเสร็จจะกลายเป็น กลายเป็นแค่หลอดเหรอ วางระเบิดไปหนึ่ง หนึ่งกลุ่ม อ๋อระเบิดหนึ่งลูกก็จะเท่ากับว่าห้าฮิตถูกไหม ปาไปอีกสองลูก ถ้าปานอก turn จะปาสองลูก มับ อีกสองลูกเป็นเจ็ดลูก ถ้าใช้ skill นี้อ่าได้อยู่ มับเข้าไปติด passive อู้ระเบิด ระเบิดอย่างแรงไหนลอง skill นี้ดูตอนนี้มีระเบิดอยู่สองลูกนะ อืม อุ้ยแรง แรงอยู่นะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะ อือหือโอโดโคโร โอโดโคโรนี่เหมือนเป็นลูกน้องของน้องของฮิกังเลยนะ อ๋อตีแล้วจะได้ได้ได้มาเป็นพวกเหรอ ดีเลยฮะดี อุ้ยน้องเม้งผมจะตายแล้ว แทงของผม อ่าระเบิดห้าลูก โอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งกลุ่ม ตีธรรมดาไป นี่ น้องจะตายเพราะ ยูกิวะเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สองลูก มีบัฟหกนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะใช้ skill ละ ปาเพิ่มอีกสองระเบิดป่ะไม่ระเบิด จบ turn นี่คืออะไร มับเข้าไป
お互いを認め続けましょう。
อ้าว บอสตาย อ๋อ นี่ไงมันมี อ๋อ ระเบิดมันระเบิด แต่ผมยังไม่มั่นใจว่ามันระเบิดตอนนอก turn นี่คือระเบิดยังไง ถ้าเล่นกับโชกุเรนี่น่าจะดีนะ เพิ่มความแรงไปด้วย ตู้มไปเลย อือหือ หมื่นแปดถือถือว่าแรงอยู่นะ ถือว่าแรงอยู่นะ จ้วง จ้วง
冬の厳しさ味わい
อือหือ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย มีกลุ่มเปล่า อ๋อ จบสาม wave อ๋อ เหมือนให้เราลองแบบลองเล่นระเบิดไปขำๆอะไรเงี้ย ได้แค่หลักมาสิบห้านะครับ อ่าสำหรับวันแรกเลยนะครับ quest อันแรกจะเป็นให้ลองเล่นตัวละครเนาะ อันที่สองจะเป็นให้พิมพ์คำว่านินจายา Yamausagi นะครับ ลงใน world ก็คือลงในแชทโลก แล้วก็ไอ quest สุดท้ายก็คือตีปลาหมึกนะครับหนึ่งครั้ง ส่วนไออันที่สองนะครับ ก็คืออ่ะอันนี้ให้เล่นอยู่แล้ว อันแรกก็คือจะให้เล่น อันที่สองจะลง อีโว ก็คือด่านปลุกพลังสามครั้ง แล้วก็ลงด่านเน้นนะครับ เน้นโซน เน้นโซนอยู่ตรงไหน เน้นโซนอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นคำว่าทีมนะครับ ตรงข้างๆกิลคำว่ากิลเนี่ยนะครับ เข้าไปที่ทีม แล้วก็กดที่ตรงเน้นนะครับ แล้วก็ match ได้เลย รอตี ก็คือ match เนี่ย ด่านมันค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ หายากนิดนึง ผมก็เลยแบบไม่ค่อยตี ยังไม่ค่อยตี รอว่างค่อยมา ค่อยมาตีนะครับสำหรับน้องประมาณนี้ เดี๋ยวเรื่อง skill หรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวรอให้ได้ตัวละครมาแล้ว แล้วจะมาทดสอบให้ดูว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยมันเก่งแค่ไหน มันเหมาะกับสายอะไร ซึ่งน้องค่อนข้างจะเก่งนะครับ อุ๊ย ไหนๆก็ ไหนๆก็จะได้เน้นแล้ว เดี๋ยวผมขอลองตีเน้นก่อนเลย แล้วก็ อ่า เดี๋ยวแถม เดี๋ยวแถมให้อย่างหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวมาดูที่พนันกันหน่อย อืม สายพนันอย่างเราไม่พลาดอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขอตีเนียนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจัดพนันกัน อืม ไหนๆก็ได้ ได้ตัวละครน้องใหม่มาแล้วนะครับ ขอลอง test น้องใหม่เลยละกัน งุ้ยงุ้ยงุ้ยอยู่ไหน อยู่นี่ อ่า ตรงนี้แหละ
ずっと自分の感情に縛られ光よ、我らを照らしたまえ。
ไม่มีฮิวซะด้วย อืม อาชูล่าสองตัวอยู่ด้วยกันนี้จะเป็นยังไงนะ
皆私と一緒に
บัฟไป
ノッコン少女。
อืม มีสี่ไฟเหมือนกัน
誰も私を縛れない。
โอ้โห ก็แรงนะ damage เจ็ดพันเจ็ด เออ แล้วก็ฮาริอีกแปดพันแปด ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่ะตีเน้นได้ละ ไปเก็บของนะครับ เห็นปะได้ quest แล้วนะครับ เดี๋ยว quest ของอันที่สามเนี่ยยังไม่มานะ จะมาพรุ่งนี้นะครับ มา ไหนๆก็ไหนๆมาดูพนันกันสักนิดนึง นะฮะ ตอนนี้นะครับ สำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ยพี่ พนันสำคัญหรือเปล่า อ่าดูรอบผมไม่ดี นี่นะครับ นี่คือล่าสุดนะ นี่คือล่าสุดของปัจจุบันแล้วนะ ผมกำลังพนันอยู่เห็นปะ เนี่ยรอเวลาเลยนะฮะ รอบล่าสุดดูพนันผม มีมีแพ้บ้างนิดหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับ อ่ารอบนี้ผมลงฝั่งขวานะครับ วิธีการดูก็วิเคราะห์ตัวละครแต่ละตัว ก็คือภาพรวมเลย คืออย่างอีกฝ่ายเนี่ยตัวแบกคือตัวอะไร ตัวแบกจะมีคิโดใช่ปะกับ คุโระนะครับ ซึ่ง คิโดเนี่ย มันคิไม่ร้อย แถมมันตีเดียว แต่ว่าถามว่าแรงไหมแรงนะ ถ้าใช้ skill แต่ว่าตัวที่ตัวที่แจกไฟเนี่ย คือน้องเซน ซึ่งน้องเซนอยู่สุดท้ายเลย นะครับ กว่าจะได้ใช้ skill เนี่ย ผมว่าน่าจะได้ใช้ประมาณสักตาหนึ่งสองตา กว่าจะวนรอบกลับมา get ปะเพราะงั้นเนี่ย แรกๆยังไม่แรง <coughs> นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ damage จะเป็นโอเทงูนะครับซะมากกว่าวิ ฮันเนียคิไม่ร้อยอะนะครับ แล้วก็มีพี่เนนนะครับ พี่เนนค่อนข้างป้องกันได้ดี ถ้าเกิดคุโระปาดกลับเนี่ย คุโระตายนะครับ ใช้ได้แค่ combo เดียวเผลอๆอาจจะตายถ้าแรงอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุโระตัดออกไป นะฮะ เหลือคิโด ซึ่งคิโดกับโอเทงูต้องมาปะทะกัน ส่วนฝั่งเราเนี่ยจะมีตัว heal นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ ตัวนี้คอย heal อยู่ แล้วก็มีตัวไฟคอยแจกแล้วก็ลบ buff ฮันเนียปิด passive มันปิด passive ของคุโรได้ เพราะงั้นเนี่ย skill สองที่เป็น passive ของคุโรเนี่ย น่าจะไม่มีผล skill สองที่แบบโดนตีแล้วแบบพุ่งเข้าไปอ่ะ ต้องใช้ skill ใน turn ตัวเอง ต้องไปแย่งไฟกัน <coughs> นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยถ้ามีไฟเหลือๆต้นเกม ตัวนี้จะไม่โยน turn นะครับตอนแรก มันจะใช้ skill สามในการผลัก turn แทน ส่วนโมโมน่าจะไม่ใช้ skill เพราะงั้นคิโดน่าจะ น่าจะเหลือไฟประมาณสองไฟ เพราะว่าทีมเนี้ยไฟเริ่มต้นเป็นห้า นะครับ แล้วไม่มีตัวแจกไฟเลย ยกเว้นไอมิตามะของอันแรกเนี่ยจะทำงาน เออถึงจะมีไฟมาถึงคิโด นะฮะ <coughs> อ่า ของฝั่งเรามีไฟเริ่มต้นอยู่แล้ว น่าจะแจกไฟครบตั้งแต่เริ่มต้น มี skill ตีหมู่แล้วก็ heal นะครับ แล้วก็โอเทงูน่าจะใช้ได้ตั้งแต่แรก อืมฮันเนียเผลอๆอาจจะใช้แบบ ตีธรรมดาก่อนหรือว่าปิด passive ไปเลย ส่วนน้องเนนเนี่ย skill ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แม่นยำก็เป็นศูนย์ เพราะงั้นเนี่ยเป็นได้แค่ตัวรับ damage นะฮะ หลักๆมากกว่า อืม เพราะงั้นทีมนี้ผมถึงได้เอามาทางขวามือนะครับ เพราะว่าหวังโอเทงูนะครับ เพราะว่าฝั่งเรามีตัวไฟ มีตัว heal มีโอเทงู มีปิด passive แล้วก็มีเนนคอยคอยป้องกันด้วย ฝั่งนี้มีน้องเซนก็จริงกับโมโมะแต่ว่า เรื่องของไฟ ไฟก็ยังเอาแน่เอาแน่เอาแน่เอานอนกับน้องเซนไม่ได้ ซึ่ง speed ต่ำสุดตัวสุดท้ายด้วย แถมมิตามะที่เพิ่มไฟก็อยู่กับไอตัวที่ใช้ไฟเยอะเหมือนกัน ใช้ไฟเยอะแต่ว่าประโยชน์ของมันกับทีมเนี่ย มันไม่ค่อย support กันมากขนาดนั้นนะฮะ เพราะถามว่าทำไมถึงไม่ support เพราะว่าพี่แกมี skill ผลัก turn ใช่ปะแต่ว่าทีมทีมเนี้ยตัว damage หมู่หรือว่าตัว damage เดี่ยวไม่ได้แรงพอ ตัว damage เดี่ยวก็ไม่ได้สุด ตัว damage หมู่ก็ไม่ได้โหดมากนะครับ แถมมีตัวคอย heal ขัด combo กันอีก ผมก็เลยเลือกฝั่งขวา แต่ว่าใดๆก็ตามนะครับ ทุกอย่างมันมีโอกาสพลิกแพลงและเกิดขึ้นได้นะครับ ผมแค่เลือกตามความน่าจะเป็นที่คิดว่าเยอะกว่าเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ชนะ ไม่ได้มั่นใจว่าจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ใครดูทันก็ลองอยากจะลงทีมไหนก็ลงหรือใครจะลองตามดูเสี่ยงๆดูก็ก็แล้วแต่นะครับก็ได้ เพราะว่าฝั่งผมเนี่ยที่ลงเนี่ยลงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองตอนนี้นะครับ ลงน้อยนะนะครับ ดูดูจากอัตราชนะมันก็มีทั้งถูกแล้วก็ผิด นี่มีความขิงนะครับ เผื่อใครอยากจะแบบอ่ะลองดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จริงๆมีแผนว่าอีกจะลงอีกคลิปนึงแต่ว่าวันนี้เลิกงานไม่ทันจริงๆนะครับกะว่าจะมาลองลงแบบทีมใหม่กับด่านนี้ซะหน่อยนะครับ ซึ่งแบบไม่ทันนี่ด่านนี้ ไม่ใช่ด่านนี้นะครับ ตัวใหม่เห็นเขาว่าแบบแปลก เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวรอดูกันสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ